โรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือ ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในศาลาหลังเล็กของวัดซับน้อยเหนือ โดยชาวบ้านที่มองเห็นความสำคัญของการศึกษา และได้จ้างครูมาทำการสอน เปิดเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สี่ โดยเป็นสาขาของโรงเรียนวัดมวกเหล็กนอกราษฎร์พัฒนา ซึ่งอยู่ในเขตตำบลคำพราน อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ต่อมา นายสมพงษ์วชีกุล ผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยชาวบ้าน ได้ขอให้ทางราชการเปิดเป็นโรงเรียนประชาบาล โดยมีนายคมกฤษบุญรัตนพันธ์ มาช่วยทำการสอนโดยไม่คิดค่าตอบแทน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ทางราชการจึงแต่งตั้งให้นายสนับวงศ์นายะ มาเป็นครูคนแรก ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือ ได้แยกเป็นเอกเทศ โดยมีนายสนับวงศ์นายะเป็นครูใหญ่คนแรก ในปีต่อมา ศาลาที่ใช้เป็นอาคารเรียนชั่วคราว ได้ถูกวาตภัยเสียหาย ทางราชการจึงได้จัดงบประมาณวาตภัยมาให้สร้างอาคารเรียนแบบป หนึ่ง ข จำนวน หก ห้องเรียน เป็นเงิน สองแสนสี่หมื่น บาท โดยนายสมพงษ์วชีกุล กำนันตำบลลำพญากลาง ได้มอบที่ดินให้เป็นจำนวน สิบห้า ไร่ พร้อมกับนายเฉยคำพิรานนท์ มอบให้อีกจำนวน ห้า ไร่ รวมพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ ให้เป็นสถานที่สร้างโรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือ และได้ย้ายนักเรียนจากวัดมาอยู่ในที่ปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ได้เปิดขยายชั้นเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลาย ป เจ็ด โดยมีนายเหมือนทัศนพันธ์เป็นครูใหญ่ และได้พัฒนาเป็นลำดับต่อมา ปัจจุบัน โรงเรียนได้จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับการศึกษาปฐมวัย ถึงระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด สามร้อยสี่ คน และมีข้าราชการครูจำนวน สิบสาม คน มีนายวิมลเพชรประยูรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญประจำโรงเรียน รู้เรียน รู้เวลา รู้หน้าที่ สามัคคี มีวินัย อักษรย่อของโรงเรียน ซนน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ดอกบัว หมายถึงพื้นฐานความรู้ของมนุษย์ เทียน หมายถึงความรู้ที่ส่องสว่าง สองมือ หมายถึงคุณธรรมที่เป็นองค์ประกอบของแสงสว่าง ลายกนก หมายถึงคุณภาพของการศึกษา สีประจำโรงเรียน สีเขียวเหลือง สีเขียว หมายถึงความเจริญงอกงาม สีเหลือง หมายถึงคุณธรรมในการดำเนินชีวิต วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือ จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานการศึกษาและคุณภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมพื้นฐาน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นทักษะชีวิต พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และจัดระบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา และยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้น สาม พัฒนาคุณธรรมความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สี่ สนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เป้าประสงค์ หนึ่ง นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นความรู้ด้านภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สอง ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่พึงประสงค์ สาม ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข สี่ ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมและเป็นที่ยอมรับของสังคม